สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพร INTERHOME อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้านปริญสิริตรงนวมินทร์นะคะ โครงการนี้ติดถนนนวมินทร์นะคะ ระหว่างซอย แปดสิบเจ็ด กับ แปดสิบเก้า ค่ะ บ้านหลังนี้มี ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำนะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ด ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หกร้อยสิบสอง ตารางเมตร ใกล้เดอะมอลล์บางกะปิแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ ใกล้โรงเรียนเลิศล่า โรงเรียนบดินทร์เดชานะคะ และโรงเรียนพระมารดาค่ะ ใกล้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเหลือง ตรงเดอะมอลล์บางกะปินะคะ แล้วก็สายสีชมพู ตรงถนนรามอินทราค่ะ เชื่อมระหว่างถนนนวมินทร์ แล้วก็ถนนลาดพร้าว ถนนรามอินทรา ถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะ บ้านหลังนี้ตกแต่งสวยงามนะคะ พร้อมอยู่ได้เลย ขอเชิญคุณลูกค้าชมบ้านหลังนี้ได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้ดูบ้านสวยงามไหมคะ ถ้าสนใจติดต่อแพรและบริษัท INTERHOME ได้เบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ วันนี้แพร INTERHOME ขอลาไปก่อน แล้วเจอกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ